แตกสามที่หน้าช่องของลุงหนวด GoalGoalGoa เมื่อคืนที่ผ่านมาครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเบลเยียม เชลบอลอุรุกวัยมาตามนัดพลาดไปแค่หนึ่งตัวเท่านั้น นั่นก็คือทางด้านสวิตเซอร์แลนด์ครับ และแถมในบ้านก็ยังกลมกล่อมอิ่มแป้กันอยู่เหมือนเดิม ใครที่อยากเข้ามาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ทั้งหน้าช่องและในบ้านของลุงหนวด GoalGoalGoa เนี่ยที่ใต้โพครับ ของดีมีเพียบแต่สนามลั่นทุ่งอิ่มแป้กันยกบ้านครับ เรียนเชิญครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยเข้าครับ ของเขาดีจริง ๆ และวันนี้ครับขออนุญาตจัดต่อเลยครับสี่คู่โดนใจจะมีคู่ไหนบ้างเดี๋ยววันนี้ลุงจัดให้ครับ พี่น้องมาเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งครับเป็นฟุตบอลกระชับมิตรครับระหว่างทางด้านเกาหลีใต้เจอนั่นปารากวัยครับในเวลาหกโมงเย็นครับโดยผลงานของเกาหลีใต้ครับตลอด ห้า เกมที่ผ่านมายังค่อนข้างสวิงครับเอาแน่เอานอนไม่ได้ในช่วงนี้นะเอา ห้า เกมที่ผ่านมาเนี่ยชนะเพียงแค่ หนึ่ง เกมและแพ้ สอง เสมอ สอง ครับส่วนทางด้านปารากวัยครับ ห้า เกมที่ผ่านมาผลงานก็พอๆครับแต่อาจจะชนะเยอะกว่านิดหน่อยครับโดยชนะ สอง เสมอ สอง และแพ้ หนึ่ง ครับวันนี้ทั้งคู่มาเจอกันเนี่ยลุงมองว่าน่าจะสูสีครับและจากสถิติที่เจอกันมาทั้ง ห้า ครั้งครับสำหรับทางด้านเกาหลีใต้และปารากวัยเนี่ยเป็นทางด้านเกาหลีใต้ครับที่ทำได้ดีกว่าในการเจอปารากวัยครับไม่เคยแพ้เลยชนะไป สอง และเสมออีก สาม เกมครับแล้ววันนี้ครับเพดานเนี่ยเขาให้มาแบบเกือบๆได้เลือกได้ลุ้นครับสำหรับมุมมองลุงครับลุงมองว่าคู่นี้เนี่ยถ้าเลือกได้ณชั่วโมงนี้นะลองไปมองที่ปารากวัยดูครับปารากวัยเนี่ยเป็นทีมที่เคยยิ่งใหญ่มาก่อนแต่ณปัจจุบันอาจจะไม่ได้มีชื่อเสียงเท่าพวกอุรุกวัยอาร์เจนตินาโคลอมเบียบราซิลอะไรพวกนี้แล้วแต่พอมาเจอเกาหลีใต้ด้วยคุณภาพนักเตะเอเชียกับนักเตะลาตินอเมริกาเนี่ยลุงมองว่าน่าจะพอฟัดพอเหวี่ยงกันอยู่แต่ความดุดันเนี่ยต้องยกให้ลีกอเมริกาใต้ครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้ถ้าเลือกได้สักหนึ่งทีมลุงขอมองไปที่ปารากวัยครับพี่น้องมาต่อที่คู่ที่สองครับเป็นการคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก ครับระหว่างทางด้านเอสโตเนียเจอมอลโดวาครับในเวลาห้าทุ่มครับโดยผลงานของทั้งสองทีมต้องบอกเลยครับในรายการนี้แย่ด้วยกันทั้งคู่ครับทางด้านเอสโตเนียอาจจะดูดีกว่านิดหน่อยเองเท่านั้นครับโดย ห้า เกมที่ผ่านมาเนี่ยแพ้ สี่ ชนะเพียงแค่หนึ่งแต่ทางด้านมอลโดวาครับตลอด ห้า เกมที่ผ่านมาในรายการคัดบอลโลกนี้โอ้โหยังสะกดชัยชนะไม่เป็นครับแพ้มา ห้า เกมติดวันนี้แย่กับแย่มาเจอกันครับเอาจากสถิติในเกมล่าสุดที่คู่นี้เจอมาเมื่อเดือนมีนาคมครับเป็นทางด้านมอลโดวาครับเปิดบ้านแพ้เอสโตเนียไป สอง ประตูต่อสามครับและส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทางด้านเอสโตเนียมักทำผลงานได้ดีครับเวลาเจอมอลโดวาครับและวันนี้ครับจะมีหนึ่งทีมแน่ๆครับที่อยู่สถิติการพ่ายแพ้ต่อเนื่องและเก็บชัยชนะได้ในเกมนี้ลุงก็เลยมองว่าวันนี้เนี่ยต้องมองไปที่เอสโตเนียครับเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยวันนี้เล่นในถิ่นของตัวเองบ้านเกิดของตัวเองเนี่ยลุงมองว่าเสียงเชียร์เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญครับในเกมนี้และเพดานเนี่ยเขาก็ยังให้เอสโตเนียมาครึ่งหนึ่งอีกด้วยและคู่นี้ลุงก็ยังให้อีก choice หนึ่งด้วยว่าน่าจะซัดกันยับเพราะฉะนั้นโปรตีนน่าจะสูงอยากจัดทั้งสอง choice จัดไปได้เลยนะครับพี่น้องต่อที่คู่ที่สามครับเป็นการคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก ครับระหว่างทางด้านกาตาร์เจอทางด้าน ยู เอ อี ครับหรืออีกชื่อหนึ่งก็คืออาหรับเอมิเรตส์ครับโดยคู่นี้ครับจะแข่งในเวลาเที่ยงคืนครับโดยผลงานของกาตาร์ครับในการคัดบอลโลก สอ พันยี่สิบหก นั้น ห้า เกมที่ผ่านมาไม่ดีเอาซะเลยครับ เก็บชัยชนะไม่ได้เลย โดยเสมอ สอง แพ้ สาม ครับ แต่ด้าน ยู เอ อี ครับผลงานดูดีกว่าครับ ชนะมา สี่ เสมอหนึ่งไร้พ่ายครับ วันนี้มาเจอกันเพดานดันให้มาแบบได้เลือกได้ลุ้นครับ ก็ยังงงๆเหมือนกันนะ แต่ถ้ามองตามเนื้อผ้าก็ต้องบอกเลยครับ ยู เอ อี ดูดีกว่ามากๆครับ เพราะนั้นคู่นี้อาจจะไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ถ้าเลือกได้สักหนึ่งทีมเชียร์ไปเลยครับ ยู เอ อี หรืออาหรับเอมิเรตส์วันนี้มาแน่เชื่อลุงพี่น้องต่อที่คู่ที่สี่ คู่สุดท้ายครับเป็นการคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก นะครับระหว่างด้านตุรกีครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางด้านจอร์เจียครับในเวลาตีหนึ่งสี่ห้าครับโดยผลงานของทั้งสองทีมครับเหมือนกันอย่างกระแกะครับห้าเกมที่ผ่านมาเนี่ยชนะสามแพ้สองครับด้วยกันทั้งคู่เลยและสถิติ head to head คู่นี้เจอมาหกครั้งสถิติส่วนใหญ่ครับเป็นทางด้านตุรกีที่ทำผลงานได้ดีกว่าครับในการเจอจอร์เจียแต่ณปัจจุบันครับก็ต้องบอกเลยครับจอร์เจียพัฒนาขึ้นมาเยอะครับคุณภาพนักเตะก็เทียบชั้นกับตุรกีได้พอฟัดพอเหวี่ยงแน่นอนครับแต่เพดานวันนี้ครับเขาให้ทางด้านตุรกีมาเกือบหนึ่งแต่ไม่ถึงหนึ่งลุงมองว่ารู้แล้วมันค่อนข้างเยอะเกินไปเพราะว่าจอร์เจียไม่ใช่ทีมหมูหมูอีกต่อไปแล้วครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เนี่ยถ้าลุงต้องเลือกลุงขอมองไปที่ทีมเยือนอย่างจอร์เจียครับวันนี้มีโอกาสที่จะชนะตุรกีถึงถิ่นก็เป็นได้ครับและก็ให้ choice อีกหนึ่งตัวนั่นคือคู่นี้อาจจะซัดกันยับก็ได้เพราะนั้นโปรตีนน่าจะสูงเพราะนั้นจัดได้จัดทั้งสอง choice นะครับพี่น้องก็จบลงไปกับสี่คู่โดนใจประจำวันนี้นะครับถ้าใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมนะครับที่ใต้โปของดีมีเพียบใครไม่เคยเข้ารีบเข้าไปนะครับและเจอใหม่คลิปหน้านะจ๊ะพี่น้อง